เสิร์ฟนะคะบาซ่า บอลแรกได้ค่ะ คุณตีมาด้านหลังรองไว้ได้ค่ะโคราช ชัชชุอรสวนลูกนี้สลับบล็อกยังเก็บได้ได้บุกค่ะไดมอนด์ฟูด จังหวะไม่ได้แล้วสาดมาหลังเลยค่ะโอ้โห
โอ้โห บรรจงครับบรรจงเลงแล้วนะครับเนี่ย ว่าครบเครื่องจริงครับช่วงนี้ชัชชุอร โมกศรี
มาดูอีกครั้งค่ะ ไม่รอเลยค่ะ ตวัดข้ามมาเลยนะคะ
โอ้แสบจริงๆครับแต้มนี้ จี้มาเป็นสิบห้าต่อสิบหกครับ